เดี๋ยวพี่รุธจะช่วยแม่เอาใช่ไหม พี่รุธช่วยช่วยเอาหน่อยนะ เอาปะจ้างต้องช่วยหน่อย วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นไผ่บ้านเราใช่ไหม หน้าฝนเนี่ยเขาก็จะมีหน่อไม้ แล้วพี่แม่บ้านเนี่ยก็กินกันประจำเลย บอกว่ามันอร่อยมากแม่มันเด็ดมากแม่ แม่ยังไม่เคยเลย วันนี้ก็เลยแบบบอกพี่รุธจะลอง วันนี้จะลองไปเอาวัตถุดิบในบ้านเราเนี่ยแหละ มาทำอาหารอร่อยอร่อยกินกัน สูงเกินไหมลูก ต้องกลิ่นนะ ต้องไปลอง เดี๋ยวรอดูว่าแกงหน่อไม้สูตรคุณยายจะเป็นไง เอาเอาหน่อไหน หน่อน้อยๆ อุ้ยน่ารักจังเลยอะ อุ้ยหน่อน้อยนี่นะฮะ นี่ ประเด็นก็คือ เอาจะได้ก่อน เดี๋ยวให้พี่รุธผู้เชี่ยวชาญเอาให้ก่อน แล้วเดี๋ยวหน่ออื่นเราจะเอาบ้าง นี่ต้องตัดอย่างนี้เลยตัดที่โคนเลยใช่ไหมนี่เป็นโอ้โห ได้ก่อน ได้แล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยน่ากินจริงๆทำเมนูไหนดีวันนี้ ได้สองหน่อจ้า คือต้องเอาหน่ออ่อนๆมันซ้ำลำมันงอ ถ้าหน่อที่แบบแก่แล้วแข็งแล้วอะเนื้อหน่อมันก็จะแข็งใช่ไหม เอาละหน่อนี้แหละต้องเป็นของฉัน อุ้ย ดีเลยอะ โอ้ย ไม่ยาก กิวเอาตัวรอดเราได้แล้ว เราหาหน่อในป่ากินได้แล้วตอนนี้ <laughs> ไปต่อค่ะ เฮ้ย จริงๆ น่าจะเอาเด็กๆมาช่วยนะเนี่ย สอนเด็กสอนลูกให้หาของป่ากินเนี่ย ลูกฉันต้องภูมิใจในตัวฉัน ฉันทำได้ <coughs> ชิต้าครับ มามีได้หน่อไม้มาให้ชิต้าแล้วครับ เอานู่นนู่นนู่นเดี๋ยวจะให้ต้าไปเอาขึ้นต้นมะละกอ เอามะละกอ เมื่อก่อนนี้ต้าช่วย โอ้ตำส้มตำกินมะละกออร่อยมาก วันนี้เอามะละกอมาทำเมนูอื่นลูก เดี๋ยวให้ชิต้าช่วยมามิ เดี๋ยวมามิเอาหน่อไม้อันนี้อีกหน่อนึงแล้วเดี๋ยวต้าไปขึ้นมะละกอนะ โอเค ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวส่งมาให้มามิครับ ค่อยๆครับ
ระวังหัก
ระวังนะ ระวังต้นไม้หักหรือระวังอะไรหัก
ใช่ใช่ครับต้นไม้ ต้าลงดีกว่าต้าเอาไม้ดีกว่า
อยู่ว่าอยู่ได้ไหม
มันสูงเกินข้างบนมันอ่อนนะ
สูงเกินไหมลูก
มันสูงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
มันสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับ ขึ้นไม่ได้หรอก ยายออกมาแล้ว เดี๋ยวหลานตกลงมาไม่คุ้มแม่ แม่ใช้ไม้สอยดีกว่า อย่าไปใช้ลูกขึ้น เอาขึ้นจะได้นี่ เติงก็ แหมน้อยนึงแหมน้อยนึง แหมน้อยนึงแหมน้อยนึง ได้แล้วชิต้าชิลินเก่งมาก กูจับ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนแล้วมีอะไรให้เรากินอีก อ๋อแม่มีมะนาว เอาใบชะอมบอไปทำ ไปทำไข่เจียว ตัดกอกก็ว่าเด็ดได้เลยนี่ <laughs> เฮาเด็ดเฮาเด็ดเอาละกัน มันกินได้หมดก็หา
อันนั้นไม่ได้ครับ <laughs> เอาต้องเอาปลายมันครับ
อย่า ฮะ
อันนั้นไม่
อันนี้บ่ได้กะ
ไม่ได้ครับ แก่แล้วครับ
โอ้ ฮู้เลยว่ากว่าเพื่อนจะได้มานะหวังง่ายเนาะ จะกินให้หมดเลย จะกินให้หมดแบบจนมดจนเสี่ยงเลยมากล้ากินเหลือเลย น้ำชะอมนี่คือแบบน่ากลัวจริง บอกเลย ใบชะพลู ยายเขาจะเอาใบใบชะพลู ยายจะทำเมนูอะไรก่อนวันนี้ เจ้าจะแกงนอก็ว่าจะทำมาอย่างยำนอยำนอได้ก็ยายบะแกงนอตอนแรกยายพูดว่าจะแกงนอ เนี่ยใบชะพลูเนี่ยกะ
ใช่ครับ
ฮะ
ใบหนึ่งครับ
ที่เป็นรูปหัวใจครับแม่ หัวใจหัวใจหัวใจอยู่ไหน ข้างล่างแม่เนี่ยข้างล่างแม่ครับข้างล่างอ่าเขียวๆนะครับ นี่เหรอ
ชอบ
นี่เอาแม่ปลอมหรือเปล่าเนาะ
เธอฉันไม่รู้จักจริงๆ อันนี้ยายใส่หน้ากับเจ้า เอาบะนักตาใดมั้งอ่ะเอาใบอ่อนๆเนาะอ่ะตอนนี้เราได้ใบชะพลูแล้ว เดี๋ยวไปเอามะนาวอีกหน่อย เดี๋ยวเข้าไปทำกับข้าวละ นี่จ้า ต้นมะนาว ที่มีลูกเยอะแล้วทุกคนก็บอกว่าน้ำเยอะอร่อยเด็ด นี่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 เพียบเลยอุ้ยมะนาวเลิศวันนี้มาดูกันว่าเมนูจากผักสวนครัวในบ้านเราจะได้กินอะไรอร่อยเด็ดแค่ไหน ตามไปดูกันเลย อันนี้ต้องเอาออกให้เกลี้ยงเลยมั้งงอ เอาได้ถึงปลายเลยเนาะ หน่อไม้บ้านเรามันก็จะสดๆ เอาเปลือกมันออกให้หมด แล้วเราก็จะแงะออกมา แงะออกมาก็จะเป็นแบบที่ยายเขากำลังทำ
น้องตั้งหม้อเลย
ตั้งหม้อเลยยายเปิ้นพร้อมละ
เพราะจะต้อง ต้องต้มแล้วก็เอาน้ำมันทิ้งอยู่
ต้มแล้วก็เอาน้ำทิ้งค่ะ
เจ้าเจ้าเพราะว่าหนอนี้
และยายนี่อย่างต้องตูบตัว
คือหนอนี้มันนุ่มป้นท้องว่าหน่อหน่อไผ่เนี่ยเวลาตู้แกงแล้วมันจะกรอบกรอบบ่ต้องซอยกรอบ
อ๋อถ้าทุบแล้วมันจะกรอบเอ๊ะกะ
กรอบกรอบเจ้า
แบบบ่ต้องซอยเลย
อร่อย
อ่ะวันนี้ยายจะทำเมนูอย่างห้องเจ้า
ยายจะแกงหน่อค่ะแกงหน่อเจ้า
วันนี้จะได้กินเมนูอย่างเจ้า แกงหน่อไม้
ค่ะ
แกงหน่อแบบเมืองเมืองกะ
แบบเมืองแบบเมือง
แบบเมือง วันนี้เรามีคุณยายมาเป็นแม่ครัวหัวป่าให้เรา ช่วงนี้กำลังเรียนรู้การทำอาหารจากคุณยาย คุณยายกำลังแจกแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับหลายเมนูละ วันนี้จะทำอันแกงหน่อไม้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้มหน่อก่อนมันก็ยาย
เจ้าเจ้า
ต้มหน่อก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าแกงหน่อไม้สูตรคุณยายจะเป็นไง แล้วมะละกอเราจะทำมะละกอผัดไข่แล้วกัน ง่ายดีเนาะยายเนาะเราออนกินได้ นี่คือเปิดประสบการณ์เลยนะ ปอกหน่อไม้ครั้งแรก เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายจ้า แต่พออะไรที่เราทำเองอ่ะเราก็จะรู้สึกแบบภาคภูมิใจ แล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าอื่นใด เพราะว่ามันเป็นฝีมือที่เราทำเอง ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะยายเนาะ
แต่บ้านหนูมีทุกอย่างครบอะมีผัก
มีผักครบ มีสวนครัวนาคเนาะยายเนาะ
ครบทุกอย่างมีส่วนครัวค่ะ
อันต่อไปหนูต้องเป็นแม่ครัวหัวปลาแล้วเนาะยายเนาะ แม่พลอยชิดจันทร์เวอร์ชั่น
ต้มจ้ะ
ใหม่ เวอร์ชั่นอัปเดตล่าสุด เวอร์ชั่นแม่ครัวหัวป่าจ้า
โอเค โอเค
โอ้อันนี้ต้มได้ที่แล้วยาย
มาเลย
หนูว่าได้ละนี่
อันนี้ยายจะเอายำ
หน่อไม้เราจะทำทั้งยำแล้วก็ต้มตอนนี้เป็นสองเมนูละ ชิมเลยได้ไหมอยากชิมอ่ะอุ้ยกลิ่นดีมากเลยอ่ะ
กินได้
เอามีดมาจิ้มเหรอ ให้จิ้มตรงห่างมันเนี่ยแหละ
ไม่ได้
ว้าย
อะไรเอ่ย
ไม่ได้กินละ
อ๋อ คั่ว
จริงๆแล้วอ่ะ
คั่วเหรอ
แค่หน่อเนี้ยแล้วก็จิ้มอะไรแบบน้ำพงน้ำพริกเนาะ
คือว่า
หน่อไม้จิ้มน้ำพริกงี้ก่อนลำแล้วเนาะ
มีไอ้ มีกระทะคั่วคือยายกำ
เออ อื
แม่บ้านมาบอก
ม
ห้องแม่บ้าน
เฮ้ย อร่อย
หวานก่อน
ยายไม่ต้องแก่งละนี่ก่อนลำแล้วอ่ะ <laughs> จิ้มใส่น้ำพริกได้เลย พี่น้อง มาชิม เดี๋ยวมาไม่เอาเอาท่อนอร่อยให้ ลูกชายอยากชิมหน่อ เห็นแม่บอกว่าอร่อยเด็ดมาก ชิมสิครับ
ของยายขอซ่อมอัน
มันนิ่ม มันอร่อย มันนัว มันมัน มันแบบ เป็นไงคะ
ใช่
กินก่อนกินแล้วบอกแม่หน่อยค่ะ
ช่วยไหม
อันนี้มาจากต้นไผ่ที่บ้านเราเลยนะ
ผู้ช่วยไหมผู้ช่วย
อร่อยมากเนาะ เดี๋ยวจะอร่อยกว่านี้อีก เดี๋ยวยายจะทำให้มีรสชาติกว่านี้อีก อันนี้แค่แบบอันสดๆต้มออกมาก็อร่อยละ
ยายจะล้างให้มันเย็น
ซอสมะเขือเทศ
ร้อน
เขาต้องกินกับน้ำพริกลูก กินกับน้ำพริก
พี่ตั้งได้ไหมอุ้ย
น้ำพริกน้ำปู เอาซอสมะเขือเทศว่ะ เมนูใหม่ เมนูเด็ด เฮ้ยมัน healthy กับเด็กนะ
มาลองกินอย่าง
ให้เด็กกินหน่อไม้กับซอสมะเขือเทศเนี่ยเป็น snack อะ
อ่า
กินเป็นขนมได้เลยนะลูก เมนูขนมของเด็กบ้านนี้ หน่อไม้ต้ม ใส่จิ้มซอสมะเขือเทศ
มาลองชิม
กินเป็นเฟรนช์ฟรายเลยลูกแม่
มันไม่กินแล้วคะ
มาลองชิม
กินแล้วเหรอ
อืม ลูกแม่กินเป็นเฟรนช์ฟรายเลยอะ เออลำ หอมแดงพริกกระเทียมคั่วสามอย่าง
สามอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะ
เอาหน่อเข้ามา
ไม่ไม่เอามาตำเป็นน้ำพริกก่อน
โอ้ เป็นต่ำน้ำพริกสดๆเลยนะยายอ่ะ
และ เจ้า
อ่ะ ใส่หมดนี่เลยค่ะ
เจ้า
พริกสี่เม็ด แล้วก็ กระเทียมหอมแดง ที่เฮาคั่วมาตะกี้ เราจะตำเจ้า ตำน้ำพริก เขาบอกว่าคนโบราณอะ
ถ้วยใหญ่ๆอ่ะถ้วย
เลือกลูกสะใภ้จากเสียงตำน้ำพริกอิหรอ เปิ้นว่าอ่านแต่ก็ย้าย
ตามอย่างลูกนิ่มได้ละ
แต่ก็ย้าย
เออ
อ๋อตำอย่างลูกนี่บ่ได้แล้วอ่ะ
คนภาคกลางนี่ต้องเอาอย่างเนียนเนียนเนียนแบบอืมน้ำพริกภาคกลางอ่ะเออ
กา ตำอย่างลูกนี่ขายไม่ออกละ
ใช่
<laughs> ต้องตำเก่งๆ ตำไม่เก่งเดี๋ยวขายไม่ออก
ถ้ามันเดือดก็เอาแล้วค่ะมาน้องบอยเอา
เอาน้ำพริกมา
เอาน้ำพริกมา
เจ้า
นี่เอาน้ำปลาร้าลงนะคะ
เดี๋ยวเนอขอยกออกออก
ปลาร้าปลาร้า
มะนาวออร์แกนิกบ้านเราอุ้ยหน้าตาดีมากเลย นี่มะนาวใส่เกลืออร่อยมาก เด็ดมากมะนาวบ้านเราอร่อย
ยายไม่ได้
ยำหน่อยายเสร็จแล้วจ้า อ่ะเชิญชิมค่ะชาวเราคนละช้อนเชิญชิมค่ะ แม่จิมก่อนละทุกคนให้กี่คะแนน
มันหอมมาเลยค่ะแม่
อืม หอมน้ำปูปลาร้า ล้ำ
ห้ามถามอายุนะพี่โน่
อืมผ่านผ่านผ่าน อร่อยค่ะแล้วยิ่งมันเป็นหน่อจากบ้านเราอ่ะ
โดยเฉพาะหน่อเนี่ยมันหวานเนาะลูก
มันเด็ดตอนที่มันเป็นหน่อบ้านเฮาเนี่ยแหละ
หน่อมันใหม่มันสด
มันภาคภูมิใจอะยายว่ามันลำอะ
ใช่สิ
เนาะ กินกับข้าวนึ่งเนาะรู้สึกว่าขาดข้าวนึ่งไปจริงๆแล้วฉันหิวแล้วล่ะ
ทีนี้รู้หรือยังว่ามัน
คือเอาจริงๆนะ เมนูนอเนี่ยเป็นเมนูที่พลอยแบบ บอกค่อยกินนะแบบมันแบบเนี่ยเวลาเฮาเฮาหันหน้าตามันตอนเฮาเป็นน้อยๆแล้วแต่ละออนอะแล้วยายชอบแปลงไงยายชอบทำแกงนอ ก็จะแบบอะไรไม่รู้ไม่เห็นน่ากินเลยอะเห็นยายกินก็ไม่รู้สึกอินแต่วันนี้คือฉันอินกับหน่อไม้แล้วจ้ะ อร่อยแล้ว
เก็บเองกับมือค่ะ
เก็บเองกับมือเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนเหนือบ้านเฮานะเจ้าใครยังแบบเคยกินหน่อไม้ต้องกินนะต้องไปลอง
เหมือนเขาก็ว่าหน้าตาตั้งงามพอหลังบ้านมีกระเปลือกหน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะแม่
คนอีสานบ้างอะ ก็คือกินของที่มันหน้าตาบางงามแต่หน้าเฮางามเอ๊ะกะ ก็มันลำอะเนาะแล้วมันเป็นของที่ปลูกอยู่หิมหัวแล้วก็กินได้อ่ะเนาะง่ายดีเนาะยายเนาะ
ใส่ตักได้ละเอาแม่จิ้มลวดเลยลวดลวด
โอ้เด็ดเจ้า ต่อไปใครอยากให้ยายทำเมนูอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ นี่จะเรียนวิธีการทำจากยายจริงๆทำไม่ยากเลยนะ ข้าวนึ่งลำแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยอาหารมื้อนึงของเราง่ายๆ
ให้แม่จิ้มเลยให้แม่จิ้มเลย
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
หอมมากเลยอ่ะ
แต่งก็หอม
ตั้งแต่จำภาพจำความได้ก็คือ ยายทำแกงหน่อไม้นั่นแหละ
กับหน่อ ยายกับหน่อ
ยายกับหน่อนี่ฉันจำภาพได้ก็คือยายจะซื้อหน่อไม้กลับบ้านมาทุกวัน แล้วก็ทำคนเดียวเนี่ยแหละทำกินนะเนาะ
หน้านี้มันมีหน้าเดียวที่เดียว
เออแล้วพอเฮาหั่นหน่อไม้เฮาอยากจะทำเมนูหน่อไม้ก็เลยคิดถึงยายเลยว่า ต้องเป็นยายเท่านั้นที่จะทำเมนูนี้
พี่โดไม่ได้ชิมอ่ะลูก
แต่ยายอ่ะเป็นเป็นแบบ Wonder Woman อย่างหนึ่ง เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วทำอาหารด้วยได้ด้วยความรวดเร็ว กลับบ้านมายายคลุกปุ๊กปักคลุกปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปุ๊กลูกเต้ามีกับข้าวกินเรียบร้อยแล้วยายก็มีแกงนอของตัวเก่าตัวเอง <laughs> ลูกกินอย่างสามีกินอย่าง ตัวเองกินอย่าง
ใช่ใช่ใช่กินไม่เหมือนกัน
ทำสามอย่างไม่เหมือนกันเลยจ้ะ ยายทำได้
ยายยังไม่ได้ชิม
เอาไปเอาไปเอาไปขึ้นโต๊ะแล้วไปนั่งกินด้วยกันเนาะ นี่จ้า วันนี้คือมะละกอที่น้องต้าเก็บมา ลูกมันใหญ่จนมันจะสุกแล้วอะ ก็เลยอ่ะลองทำดูก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะ เอ่อเคยทำบนดอยที่เราไปไปดอยกันอะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ทำมะละกอผัดไข่ แต่วันนี้ลองมาทำที่บ้านจ้ะ แต่เราได้มะละกอสีส้มมาด้วยอ่ะ หน้าตาดีเด็กๆน่าจะกินนะ มะละกอผัดไข่ได้แล้วจ้า มาละมาละ โอเค มะละกอสีส้มแบบสวยมาก ดูสิ หน้าตาดีมากๆเลย อันนี้เป็นน้ำมะนาวใส่อัญชันนะคะ มาชิมฝีมือคุณยายได้เลย มีมะละกอผัดไข่ด้วยนะ หน่อไม้เมื่อกี้พี่โน่ชิมแล้วพี่โน่บอกอร่อยมาก
หน่อยคือไหน
หน่อไม้คืออันนี้ไง
แกงหน่อ
แต่อันนี้มันจะเผ็ดหน่อย อันนี้ของเมนูผู้ใหญ่
อันนี้เผ็ด
อันนี้มันดูไม่อร่อยแล้ว
จ้ะ
อันนี้เมนูผู้ใหญ่
Now it looks not good.
นี่อันต้มนี่ไงลูก อันที่อร่อยคืออันต้มนี่ นี่นี่นี่กินกับผักด้วย อ่ะนี่ยายกินกับผักไป
You ตอนนี้มันดูไม่อร่อย
ชิมอันนี้ อันนี้หม่ามีทำเองกับมือ อันนี้เด็ดแน่นอน น่าจะมีที่เดียวในโลก ไม่เคยมีใครทำมะละกอผัดไข่ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้แน่นอน
ใช่สีนี้เนาะ
สวยเหมือนคนทำไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ยายชิมแล้วยายคอมเมนต์หลานไม่กล้า
อันนี้อร่อย
เหรอ
หวานมาก หวานกว่าผัดบวบอีก
อันนี้อร่อย
นี่กินแล้วเหรอ อ๋อมันหวานกรอบหวาน
อืม
แกงเผ็ดเหรอ
<laughs> แกงมันจะเผ็ดหน่อยลูก เด็กๆกินเมนูนี้ได้ เนี่ยเมนูเด็กนะทำให้เด็กกิน อ่ะ พี่น้อยชิม
เฮ้ยชิโน่ยัวข้าวเหนียวดิบกับอันนี้อร่อย No.
อ่ะ
I think I have
อืมอืมอืม
เมนูแบบนี้เด็กๆกินไม่เป็นนะคะ เด็กๆก็คือไม่อิน แต่ว่าหม่ามีกับยายอินมาก จกข้าวนึ่งกินแกงนอ กินยำหน่อไม้ อืม อร่อยเด็ด ยังไงถ้าใครอยากให้ยายทำอาหารอะไรอีก หรือชอบแบบ
I saw that.
คลิปเราทำกับข้อง กับข้าวกันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ
I saw that. I'm looking at what you're typing.
เดี๋ยววันนี้จะไปกินกับข้าวลำๆก่อนเนอะ
Huh?
ไปละเจ้า บ๊ายบายติดใจเหรอคะ
ของเล่น
ติดใจแกง
อือหือ
ต้องเอาไปไหน
กินเลย ชิลลี่กินน้ำซุปได้
แครอทอันนี้อร่อยสุดหนูอร่อยต้องลอง
อ๋อเอาเลย
คือลูกหล่อนไปแล้วอะเห็นอะไรที่หั่นมาเป็นแบบเนี้ย คือคิดว่าเป็นแครอทหมดเลย อันนี้อร่อยออกหวานด้วย
แครอท
เออมันกรอบนะ
แครอท
มันหวานอร่อยนะชิโน่
น้องแครอทนี้มันอร่อยอ่ะ It's not carrot.